สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่วงที่แจก ID นะคะ เป็นแจก ID บ้านเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูบ้านแต่ละหลังที่เราจะมาแจกกันเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ นี่นะก็จะอยู่ข้างๆกับสวนสนุกแล้วก็ตรงข้ามกับร้านสะดวกซื้อนะคะทุกคน นี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวชั้นล่างก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยที่เห็นเลยก็คือหน้าบ้านนะคะ จะเป็นโทนสีขาวนะคะ สีขาวเนาะคือแบบสวยแล้วก็น่ารักละมุนมาก เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านกันบ้างนะคะ เขาก็ตกแต่งได้น่ารักมากเลยนะคะ อย่างเช่นโซฟานะคะ ทุกคนลายมินิมอลเลยนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองมาดูกันได้นะคะ เราว่าบ้านหลังนี้สวยนะทุกคน ถ้าใครชอบสีขาวน่าจะถูกใจนะเผื่อใครต้องตามหาบ้านที่เป็นสีขาวนะทุกคนมาดูกันได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนคือแบบตกแต่งน่ารักมากทุกคนดูดิ คือน่ารักสุดๆเลยอะ คือโทนห้องนอนก็คือเป็นห้องนอนในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะ มีตู้เสื้อผ้ามีแบบกระเป๋าเนาะแล้วก็มีชั้นวางดอกไม้ด้วยนะคะ น่ารักมากดูดิคือแบบสวยมากเลย อันนี้ขนาดแค่ชั้นล่างนะทุกคน ชั้นบนจะสวยขนาดไหน ห้องน้ำเขาก็มีตกแต่งนะ เห็นไหม ห้องน้ำก็ตกแต่งได้แบบ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนกันบ้างนะคะ ชั้นสองเนาะ ก็ต้องมาขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ ขึ้นบันไดไปเลย นี่นะ นี่ก็เป็นห้องแรกที่เราจะเจอก็คือ ห้องอะไรนะเนี่ย ห้องทานอาหารนะคะทุกคน มีวิวให้ชมสี่แยกไฟแดงด้วยนะคะ เออ เลิศอยู่นะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นห้องครัวนะคะทุกคน ห้องครัวก็เป็นโทนมินิมอลอีกแล้ว มีเทียนด้วยอ่ะ โอ้โห มีเทียนในห้องครัวเลิศมากค่ะ เก๋มากเวอร์ มีเป็นโต๊ะบาร์ให้นั่งด้วยนะคะทุกคน โต๊ะบาร์แบบนี้เขาทำกันยังไงอ่ะ ทุกคน โต๊ะแบบนี้คือทำกันยังไงคะ ขอความรู้หน่อยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะทุกคน เป็นโต๊ะมีโซฟาอีกแล้วนะคะ โซฟานี้ก็สวยมากเลยล่ะ คือแบบอยากลองทำบ้าง อันนี้มันออกไปได้ไหม เป็นระเบียงด้านนอกเฉยๆนะคะ มีทีวี แล้วก็ห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนข้างบนก็คือน่ารักอีกแล้วทุกคน มีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีหวีด้วย เฮ้ยหวีคือแบบเท่มากเลยอ่ะ เอาเหรอ เออว่ะ ทุกคนเราลืมไปเราคงเราคิดในใจว่าเขาจะสร้างหวียังไง ลืมไปว่าเขาอัปเดตหวีมาแล้วนะ เอองงเลยก็เคยแบบเมื่อกี้คิดอยู่ว่าเขาสร้างหวียังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนทำการบ้านนะกันนะคะ โซนทำงานเนาะ โอ้ยเสียงขึ้นจมูกไม่ไหวแล้วฉันไม่ค่อยสบาย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือมีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ห้องอะไรก็มาดูที่บ้านหลังนี้ได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของแม่นางนะคะ เป็นสอง ไอ ดี ควบนะคะทุกคนนี่นะ ก็คือบันทึก ไอ ดี ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยไปใส่ใน ไอ ดี ที่สองแล้วกันนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ ไอ ดี ที่สองนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูภายในบ้านกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปดูภายในบ้านต้องมาดูหน้าบ้านก่อนนะคะ หน้าบ้านก็เป็น เอาเป็นว่าน่าจะเป็นลานจอดรถละกันนะทุกคน เพราะว่ามันกว้างมากๆเลยตรงนี้นะ แล้วก็มีที่นั่งนะคะ ชิลๆอยู่หน้าบ้านเนาะ เอาไว้สำหรับอ่านหนังสือแหละ อันนี้ก็เข้าไปในบ้านเลยนะคะ ในบ้านนี่ก็เป็นเตาผิงนะคะ แล้วก็มีโซฟาขนาดใหญ่เลยนะคะ อยู่ตรงนี้นะ คือตามสเต็ปบ้านคนรวยเลยนะคะ บ้านนี้คือแบบดูแพงมากอะทุกคน แล้วก็มีเป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน แล้วก็มี โซนทำงานส่วนตัวด้วยตรงนี้นะคะ มีโต๊ะทำงาน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็โอ้ทุกคนมินิมอลสุดๆอะคือสีมันโทนละมุนมากอะทุกคน เป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนรวมถึงเราด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ โซนห้องครัวคือเลิศมากทุกคน คือแบบใหญ่มากทุกคนเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเรากดบินทำไมก่อน ก็จะประมาณนี้รีวิวแบบสั้นๆนะคะ นี่เพราะว่าเป็นบ้านแบบเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ เผื่อใครจะเอาไป เล่นเอาไปดูก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี นะคะ เป็น ไอ ดี แบบเป็น ไอ ดี ควบอีกแล้วนะทุกคน นี่นะคะ บันทึก ไอ ดี ที่หนึ่ง แล้วก็ไปใส่ใน ไอ ดี ที่สอง เอานะคะทุกคน ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี บ้านหลังสุดท้ายที่จะมาแจกกันในวันนี้เลยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ จะมีเป็นสวนดอกไม้เล็กๆนะคะ ปลูกไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านกันเลยนะคะ ภายในบ้านก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีโซฟาด้วยนะ แล้วก็มีทีวี มีผ้าม่านนะคะ คือสวยมากเลยทุกคน แนวแบบวินเทจวินใจเลยนะ เออ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็โหห้องนอนสวยมาก เป็นห้องนอนแบบนี้เลยทุกคน นี่ดูเป็นแบบว่าบันไดขึ้นมานอนแบบนี้เห็นปะแล้วก็มีวิวด้านนอกอีกนะ คือวิวดีมากเลยอ่ะ คือห้องนอนสวยเวอร์นะคะ มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ เป็นมุมห้องส่วนตัวนะ อันนี้บ้านห้องเนี้ยสวยที่สุดแล้วอะ แล้วก็นี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะทุกคน แล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือน่ารักมาก นี่นะห้องน้ำสวยมากเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ติดคำว่านี่นาเยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ID นะคะ ทุกคนมีสอง ID อีกแล้วนะคะ ก็อันนี้จะต้องเซฟ ID ที่สองนะคะ แล้วก็ไปใส่ใน ID ที่หนึ่งนะคะ ทุกคนประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวรอชมคลิปใหม่ๆได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ